เขาอยู่ผลมาซื้อไฟได้เหรอคะหมู่เขาอยู่ผล สีเสียดได้สีเสียด
อันนี้ อันนี้เจ้ามาเฮ็ดหยังเนี่ย
เสน่ห์ของอีสานบ้านเฮาครับ
ผู้นำทีมผู้นำทีม
บ่แม่นมื้อนี้อันนี้ขนข้าวไปไสเนี่ย
คน
ฮะ
โอ้ยคนเขาไปแหลกไปแหลกมาม่าก่อน สิได้มาม่าจังหอนี่
นาดิน นาดิน
ครับ
กำลังสิเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ธรรมดานะ
ก็ เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ขนข้าวขนข้าวครับขนข้าวขึ้นเล้า
คนจน ไพ่เขาไพ่เขา
เออหน้าสามไรได้เขาหลายแห้งจะสิสี่ถุงแล้วพอแล้วอยู่
บ่ บ่ได้เอาไปแลกมาม่าบ่
ธรรมดาล่ะพี่คนจนเฮ็ดจังซั่นนั่นละ
ก็ว่า คันมันบ่คือก็สิเอาไปแลกมาม่ากินนี่ล่ะ
พ่อแม่เขาเฮ็ดแบบนี้
มันจั่งบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินมาม่าเลยจบ
โอ้
เพราะว่าคันกินข้าวซื่อซื่อมันมันก็ต้องซื้อกลับมันก็สิบ่พอนะ
จริง อืม ครับครับ
อ่ะ
แบ่งเครื่องแบ่งเครื่อง
โอ้
คุณเด้ทั้งพุ่นก็หาแนวกินพุ่นใต้ปลาน้ำ <laughs> ทั้งพุ่นก็หาแนวกินบ่
<laughs>
เอ้มีบ่
ได้ปลาก็เอาผักบุ้งไปก่อนเด้อ
เป็นแท้
ไม่สิได้กินยอดผักบุ้งได้ก่อนปลา
ข้าวโลละ เจ็ดบาท แปดบาท
ฟุกเด้อยังค่อยได้เจ็ด
บ่คันตามอันนั้นก็ห้าบาท
มาม่ามาม่าห่อละ
มันขึ้นแล้วบ่
ห่อละหกบาท
ได้ได้แปดบาทอยู่มื้อนั้นแต่ว่าคันฟุกเด้อยังค่อยได้
แปดบาท แปดบาทเขาทำท่าให้ซื่อ
กบหลายเด้ปะจีกบเต้นสนั่นบางขี่มอไซค์มา
ฮะ โอ้ยกบหลายเลยกบน้อย
ระวังเด้อระวังเด้อ น้ำน้ำน้ำ
หัวหัวหัวบรรยากาศ หลีกไหมเอาโทรศัพท์ก็หลีกนั่นยืดโทรศัพท์
ตรง
อ้า
มันสิอยู่
อ้าอ้า
ไป
ขี้ตมขี้ตมมาน้ำงามไหม
ครับผม
หือ ผมกินเหล้าขาวไปแล้ว คือสิกินได้น้อ
เป็นหยังมืออื่นเขาก็หยุดงาน เพราะว่ารถ
ผมขับกลางคืนผมบ่ซีเรียสดอกผมก็สิแล่นรถ
รถเพิ่นว่ารถเพิ่นว่าสิไปเขาเจ้ายามแลงอาจสิมาเขาเหนียวเฮา
นี่นี่นี่ไอ้นี่ ตอนสอบขึ้นมาจะไปเกี่ยวอยู่หน้าแยกกูนี่นะ
เจ้าสิง้อมาจักโมงอะ
ก็มันอยู่ประมาณหางานก็น่าจะ
กินข้าวเที่ยงบ่
หางานใหญ่บ่
สิบเอ็ดโมงน่าจะแล้วคิดว่า
สิได้พักกินข้าวเที่ยง
เออเที่ยงเที่ยงเที่ยง
เออ
บ่ายโมงพอดีเนาะ
คิดว่าน่าจะแล้วก็สิมานี่ละก็จะรัดมานี่ละเตรียมต่อไปที่เส้นละอาจจะมาลงนี่นะ
ก็สิพอดีนะเอาเขาไปปล่อย
พอดีนั่นล่ะไปเอาเอาเขาเอาไป
เออเอาไปปล่อยก็เอาสอบเปล่ามานะ
แม่น เพราะว่าคันเอาอันนี้ก็ ก็สิหูสวยคันหาสอบใหม่ก็บ่มีสอบละ
แน่
ผู้เทื่อก็มีแต่เทหน้านี่ใส่สอบนั่น
แน่ เจ้า เจ้าบ่เอาไปแลกมาม่าบ่
ส่งให้ส่งให้นะ
อ้าว เว้ยของเฮาก็มีแห่งจมน้ำเลย อยู่หั่นก็หลาย เดี๋ยวสิชวนหมู่พายเรือ
บ่ไปแลกมาม่าบ่บ่ ถ้าบ่มีมาม่ากินก็ ก็ข้าวสอบหนึ่งไปแลกมาม่าได้จักห่อ
เอากลับน้ำเอาไปเรียนมันแตกมันยัง
สิบห่อ
บ่บ่
เหยียบเหยียบ
ไปเบิ่ง
บ่เอาเบียร์ดอกครับเดี๋ยวไปขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใหม่สิพาไปเบิ่งเขาขาดออกซิเจนมันเป็นจังได
บ่เป็นหยังดอกแบบว่า
เต้ไปไหนปะจิ
บางเทีเด็กหน่อยไปหาหลอกมัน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 
แม่นแม่นมันทุบแตกแล้ว
เอาไปสิถือมือว่าง
ไปเหยียบยากอีก
มือว่างอาหารว่าง
ไป
ไปไปสู้เขาลูกสู้เขา
ตรงตรงลุยลุยลุยสู้สู้
โอ้
อะไรวะ เนี่ยตรงที่เสียวมากที่สุดเลย
นี่ละนี่ละ
ไป
ไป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 
ไปไป
เยี่ยมยอด
อย่าให้ได้ผลลงเลย มันยากมันเมื่อยหลายเมื่อย
บ่มีมันสิบ่มีหมองว่างนั่นติ
โอ้
เกือบ
มันยากแฮง
อันเขาเที่ยวว่างหันบ่หลายทอยตัวนี้บ่ได้ขนเที่ยวนี้ได้ขนก็ย้อนคนหลายว่ากว่า คนหลาย
คนลองลงสุกมังกรแล้วว่าจะมันอยากผลลงแค่เดียวนะเมื่อยหลายเทื่อเว้ย
มันแม่นบ่ขี้ต้มสิฟ้องชนะพันติ
โอ้ยลงทาง
ต้มแบบหลาย
ไปไปไป
พูนพูนเบิ่งสภาพพูนเบิ่งมือกล้องเบิ่งสภาพ สภาพแก้เขาระวังโทรศัพท์เปื้อน
ไป
คักบ่
เออ
ซ้ำสิได้ข้าวแต่ละสอบ
ยาก
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ซ้ำสิได้แต่ข้าวแต่ละสอบ
รัฐบาลเห็นใจเด้อรัฐบาล
เอาแรก เอาแรกก็มีแต่ขี้เกียจคนนะไปรอดบ่รอดครับ
เมืองเจ้ ได้หยัง ได้หยังรถไถเขาถามแน่
ลุ้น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 
ฮะ
ลุ้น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 
น้ำมันสิสิลิตรละห้าสิบล่ะยังไถไรละสองร้อยคือเก่า เอาที่ล่ะ
มีแต่น้ำ
เอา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 
มีแต่ขี้ตม
ไปไปไปต้มแบบไร ไปลูกไป
บอก บอกรัฐมนตรีให้ทางคนจีนมาแน่
อ่ารัฐมนตรี
บ่ได้เที่ยวง่ายๆเด้
เอาครับ
บ่แม่นเด้อยามน้ำไหลเขาก็ว่าให้ปล่อยปลา
อ่า
บ่ต้อง มันก็ว่าโง่อันว่า
มันว่า
โง่
ถ้าอยากขายข้าวได้ราคาดีให้ไปขายที่ดาวอังคาร
ทำไมไม่ปล่อยปลา
นี่ละดาวอังคาร
ไผจะไปสั่ง
ข่อยบ่มี
ไผจะไปซื้อ
ครับ
แต่สิฉีดไฟเซอร์ฟรีก็ยังบ่มีเงินฉีดนำเขา อันว่าพื้นพื้นฉีดไฟเซอร์เด้อ กูไปฉีดซิโนแวคมา
ข่อยบ่มี ยานอวกาศสิไปได้เด้อ
กูฉีดซิโนแวคมาวันที่ห้าคงวันที่หกเขาส่งข้อความแต่งมาอันอันรับไอ้อันซิโนฟาร์มเข็มสองไฟเซอร์แม่งเลยกูฉีดยาไปเมื่อวาน
ไปฉีดเข็มแรก
เออ
เข็มสองมันข้างเกี่ยวเขาเลยบ่ได้ไปจ่อยโอ้เสียดายอยู่
ยังไม่ได้เสียบ่
นัดไหมนัดไหม
บ่แม่นเพราะว่ามันเฮ็ดเวียกหลายมันเมื่อย
อ๋อแม่นอยู่เดี๋ยวไปอันนั้น
ร่างกายมันบ่พร้อมปานใด
ไปถ่าฉีดไหมเอาไฟเซอร์มัน
ลมหลายแรง
คือเรื่องว่าฉีดวันที่ห้าวันที่หกเขาแต่งออกมาในเฟซ
ทางพู้นทางพู้นเขายังทางพู้นเขายังเกี่ยวอยู่เพราะมันล่มมันล่มเขาก็เกี่ยว
ว่าอันอันผู้ใดได้ฉีด
ว่า
อันอันโรง
ไป
มันล่มเขาเกี่ยวเลยเดะ
โรงโรงพยาบาลใหญ่บอกให้ถือบัตรไปเลย
ถ้าหมอกหมอกบ่ทันลง
ไปฉีดซิโนฟาร์มเข็มแรกเข็มสองไฟเซอร์ว้ายรู้แพงเลยวะ
ไป ไปเพิ่งเห็นหน้าเราชัดๆว่ามันสีจันทร์เว้ย
สีจันยังล่ะ
สีจันทร์มีสีเด้
อ๋อ
โอ้ย
รอกว่าสีจันทร์อยู่สีจันทร์เราตัวน้อย
ข้อยได้ยินมาว่าหลายคนแล้วนะเพิ่นว่าว่าข้อย
คือคือ
ข้อยเป็นหมอลำโอ้ยข้อยไปสิลำเป็น
ว่ามันสีจันทร์เอาโลดแล้วนี่
โอ้อันว่าอันนั้น
คันมันไปอยู่ใกล้ห้านหมอลำเขาว่าสีจันทร์โลดอะ
สีจันทร์มีสี
เนี่ย ตัวจริงเราแฮงตัวน้อยๆกรอบๆแต่ใจเขานินทาเขา
เราก็เราก็เป็นหมอลำเนาะเราก็อันนี้เนาะบ่คือข้อยแล้วข้อยก็
นินทาออกสื่อ
หาหม่นป่าหม่นดงอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
นะชีวิตเฮานี่ล่ะมีความสุขอยู่แล้ว มันนี่มันอยู่หม้องใดนี่
ฮะ
คือภาพบ่ออก
น้องซาร่า
สิข้ามแล้ว
มันก็คือหนองศาลาไง
น้องซาร่าที่ถามต้นแล้ว
อ๋อ นี่
เออสิข้ามทาง
อ๋อ
ตัวนี้นี่เฮ็ดผิดเดะนี่
รถคันนี้สิไปไส
บ่ ตัวสะพานนี่เขาเฮ็ดผิด เขาต้องไปเฮ็ดอยู่ซื่อนาเรา
มันเป็นไงกลัว
บ่
แม่น เราเฮ็ดผิด โครงการมาลงมันผิด
มึงสิไปไสเอา
เราก็เลยบ่มีหม้องข้าม
จังใดมึงก็บ่กล้าเลี้ยวว่าเส้นนี้ล่ะกูว่า
มาดามอ๋อ
พูนผู้นำทางพูนพูนท้ายเอานั่นนั่นผู้นำทางน่ะตัวดำๆนั่นแล่นไป
รถ รถ รถงามรถงามคือลงมาในไร่นาวะ
สองครับ
ตกน้ำเด้อ
เออตกน้ำอยู่นี่
จั่งใดจั่งเอา Mazda สองมาลงน้ำ เขามาลงไร่นาเฉย ป๋องป๋อง เอ้าประยุทธ์ประยุทธ์เอ้าประยุทธ์ไปไสล่ะ
มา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 
ประยุทธ์นำทางอะ
เฮ้ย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 บ่แม่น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 
ประยุทธ์อยู่ในสภสภา
ประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์
ค่อยเพื่อนมึงนะเพื่อนอีกเพื่อนนึงน่ะ
นี่ไงล่ะวะนี่
โอ้ยไงง่องเลยมาหอดนี่ดินแหงบานเนี่ย
อ๋อนี่บ่ที่เพิ่นเฮ็ดไอ้อันนี้โควิดเพิ่นนี่
แม่นหม้องนี้ล่ะ มายามวันจั่งสิคิดพ้อ
ป๊าดมันมาไกลปานนี้บ่
อันนี้มันกลางคืนมันอ้อมอ้อม
เฮ็ดศูนย์พักคอยเฮ็ดไกลๆหมู่
เอ้า เพื่อนบ้านเฮามันหน้าเฮามันอยู่ไกลแต่ว่าเฮาแล่นไกลแล่นกิโลหนึงจังค่อยฮอดหน้า กิโลหนึงจะค่อยเอาเขามาไว้ได้กิโลหนึงอีหลีแล้วเนาะพวงเนาะแล่นอ้อมมานี่